ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
หาวิธี
โอ้ย
นี่วันนี้เปใหม่จูมาแล้ว
โอ้ย
ถนอมมากค่ะแม่แม่ไม่กล้าทำแรงเลย
อันนั้นนะ
เปใหม่จากแม่เอฟซี
เอเอ sleep sleep อ่ะ
ป้อป้ออย่าไปทำแรงนะเดี๋ยวมันขาดของจูอีก
อ่ะ sleep sleep อ่ะ sleep อ่ะ sleep sleep sleep
อากางให้หนูหน่อย
อ่ะ sleep อ่ะ sleep เออ
เอาใส่ขาด้วยหน่อย
โอ้ย
เอาใส่ขาให้หนูด้วยหน่อย
โอ้ย โอ้ย
ถนอมมากค่ะแม่แม่วันนี้ไม่กล้าไม่กล้าทำแรงนะ
โอ้ย ให้พ่อนั่งด้วยได้ไหม
ดูไหนๆอ่ะลูกก่อนเดี๋ยวพ่อใส่ก้นให้
อืม โอ้ย
ต้องกางใส่ก้นนะคะแม่แม่
แล้วแล้ว
เปใหม่จูพ่อพ่อช่วยไหม
สวยสวยจ้ะ
อุ้ยเปทำไมสวยแท้ดูค่ะแม่แม่
โอ้ย
ดูสิลายลายอะไรนี่
อุ้ย ลายดอกกุหลาบ
อุ้ยลายดอกกุหลาบตะมุตะมิด้วยเหมาะเหมาะสมกับคนสวยๆอย่างจู พ่อพ่อกางให้จูหน่อย
อากลางแล้วนี่นี่เอานอนนะ sleep sleep sleep
อากางตรงหัวพ่อกางตรงหัว
อ่ะ sleep อ่ะ sleep อ่ะ sleep ดิอ่ะ
เดี๋ยวพ่อกางตรงหัวให้
sleep อ่ะ sleep อ่ะ sleep เออ
เอาขาขึ้นด้วย
เออนี่นี่
อ่ะเดี๋ยวพ่อ อายกขายกขา
เอ
อ่ะ
อเอา
พ่อคลี่เปออกหน่อย เดี๋ยวพ่อคลี่ให้ เดี๋ยวพ่อคลี่ให้ตรงหัวหัวยังไม่ได้กางเลย โอ้โห อ่ะพ่อกางเดี๋ยวแม่ช่วยกางอ่ะเดี๋ยวแม่ช่วยกางนะ
อ่ะ sleep อ่ะ sleep ไป
อ่ะพ่อ
อ่ะ sleep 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 อ่ะ sleep อ่ะ sleep เอ
เออ
อเอานี่นี่ sleep ดิ
อากางดีๆ
ไกอ่ะ sleep sleep
เดี๋ยวพ่อช่วยกางค่ะแม่แม่โอ้ย
เออโอ้ ย
อย่าลงแรงหวะ
เดี๋ยวลงแรงกี่ละมีเอ้ย
เปใหม่มันจะปุ๊ดนะ
เนาะ
ดูแม่แม่
โอ้ย
ให้พ่อกางไหมให้พ่อกางให้ไหมกางตรงหัวอ่ะยกหัวขึ้นก่อนก็ได้นะ
นี่ พ่อนอนด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่กางให้ อ่ะนี่
เอานี่นี่นี่
พ่อพี่ชูพี่ชูต้องเอาขาตรงนี้ออกก่อนวะ
โอ้
อ่ะขยับก่อนลูก
ขยับมาอีกขยับมา
มันจะได้แบบตรงล็อกพอดีลูก
ขยับมาขยับมานี่ขยับมา
มันจะได้ตรงล็อกพอดี
ขยับมาอีกขยับมาเนี่ยนะ
เออโอ้
โอ้ยจะไปนอนแห้งจี
เออโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจูลุกก่อนนะพ่อมันมันจะได้พอดีตัว
เออนี่นี่ อ่ะนอนลงนอนลงดิอ่ะนอนลงอ่ะนอนลง
อ่ะ
อ่ะนอนลงนอนลงเออนอนลงนอนลงอ่ะนอนลงดินอนลงดิเออนอนลงนอนลงดิ
โอ้โอ้ เออ
เออนอนลง
โอ้ อากางหัวให้หนูอ่ะ
โอ้นอนลง
แม่ จะรอดไหมวันนี้นี่ จะรอดไหมอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ขยับซ้ายใหม่
โอ้ เอาใหม่ตัวขึ้นใหม่ เอาใหม่
อ่ะขยับซ้ายใหม่ลูก
ขยับสายมาทางนี้ โอ้โอ้
โอ้
โอ้ยโอ้ย
ขยับนิดนึงวะเนา โอ้ยโน
เหยียบดีเลย
อ่ะขยับนิดนึงอ่ะพ่อทำให้ใหม่ เดี๋ยวพ่อจะทำให้ใหม่นะคะแม่แม่มันจะได้นั่งพอดีพอดี
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ อ่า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 นอนลงอ่านอนลงดิ
จะได้นั่งพอดี อ่ะพ่อขยับ
อ่านอนนอนลงนอนลงเออนอนลงนอนลงดิอ่านอนลงนอนลงเออนอนลงอ่ะอ่านอนลงเออนอนลงนอนลงดินอนลงไป
อ่ะจับใส่ก้น
เอามา โอ้โอ้ย โอ้ย
จากปีสีขาวนะคะแม่แม่ จะได้นั่งไหมนี่
เอาใหม่เลย
เอาใหม่เอาใหม่พ่อทำไมมันไม่ตรงล็อกหรอ
โอ้ยมันเนี่ยมันยานเนี่ย
มันไม่ตรงล็อก
ดูหนักขึ้นไปโอ้ยมึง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 ก็ยานสีนอนนี่ดิ
พยายามจะนอนให้มันได้ค่ะแม่แม่
โอ้
แล้วทำยังไงทีนี้
โอ้ยไอ้ยังไงบ้าง
ลุกก่อนว่ะอะเปใหม่อ่ะ
ลุกก่อนลุกก่อนซะ
เปไหลลงแล้ว
ลุกก่อนซะ
เราต้องดึงขึ้นอีกแน่เลย
โอ้ย
ดึงขึ้นอีกมามาลุกแล้วลูก
เอาลุกก่อนแล้วดึงขึ้นอีกเอาใหม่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 ไม่ได้ไม่ได้ยังไม่ได้
เอาใหม่เอาใหม่
ยังไม่ได้ลุกลุกขึ้นหน่อยลุกขึ้น
เปสีขาวตอนนี้กลายเป็นสีดำแล้ว อ่ะลุกขึ้นก่อนเดี๋ยวพ่อทำให้ใหม่
ลุกขึ้นก่อน ลุกขึ้นก่อนเร็ว
เขาถนอมเปเขาด้วยนะนนโอ้ย
อืม
อ่ะเดี๋ยวพ่อดึงขึ้นให้
อุ้ย
จะได้นั่งสบายสบาย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสิ
ไม่ใช่อย่าเพิ่งไปหมุนดิล่ะ
อย่าพึ่งที่ไหนอย่าพึ่งหมุนนี่ใคร
อย่าเพิ่งหมุน
โอ้ย
อ่ะ
ดูเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวพ่อทำให้ มาดูนะคะแม่วันนี้จะได้นั่งจะนั่งสำเร็จไหมอ่ะพ่อออกก่อน
มานี่ก่อนมานี่ก่อน เดี๋ยวก่อนขาเนี่ยจะลากขาเนี่ย
ลากไปไหน
โอ้ย ขาจูเนี่ย
ดูสิ แม่ถักมาแบบมาตรฐานเลย
เบิ่ง เดี๋ยวก่อน ดู
เดี๋ยวก่อน พ่อดึงขึ้นให้ก่อนลูก ใจเย็นๆวะเนามันจะไม่ได้นั่งนะวันนี้
เบิ่งเบิ่งโอ้ยโอ้ย
มันจะไม่ได้นั่งนะวันเนี้ย สรุป
เอาใหม่โอ้ย กู
จูเนียร์
เออนั่งลงนั่งลงไปอีนั่งลงเออ นั่นแหละ
พอหาวิธีช่วย
อืม นี่ดิเออไปดิเออเอา
เอ
อ่านอนนอนนอนมาเอานอน
ออ่ะ อ่ะแล้วก็เอาหัวลงลูก
เอานอนไปนอนไปรีบนอนไป
เอาหัวลง
โอ้ย
โอ้ย
เอามาโอ้ย
พลาดพลาดเอาไหมเอาไหมลูกนั่งลงไหมอ่ะลูกไหมลูกไหม
เอาไปเอาไปลุกไป
อ่ะลูกไหมลูกไหมลูกไหม
ลุกไปดู
เอาไหมลูกมันพลาดเมื่อกี้อ่ะลูกก่อน
มันพลาดมันพลาด
อ่ะลูกก่อน
ลุกขึ้นเร็ว
ลุกมานั่งดีๆ ลุกมานั่งดีๆก่อน
เอาลุกกันลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อน
มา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 
ลุกขึ้นก่อน
อ่ะลุกก่อนนิดนึง
ลุกขึ้นก่อนลุกก่อนลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นมา ลุกมา
มา มาช่วยกัน
เออ เอาลุกขึ้นลุกขึ้นดีลุกขึ้นดี
พาน้องจูนั่งเปลค่ะแม่แม่เออ
เอา
กางใส่หัวเลย
เอานี่อ่ะนอนมานอนนอนนอนนิ่งนิ่งนิ่งอ่ะนอนมา
เอ
นอนมาเออนอนนอนมาเออเออนิ่งนิ่งนิ่งเออ
อ
เออนิ่งเออนิ่งอ่ะนิ่งเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออนี่แหละนี่แหละ
อ่ะกางนิดนึงอีก
อืม
กางอีกหน่อย
ยามันไม่สุด แค่หัวก็เต็มแล้วโอ้โห
โอ้ เอาใหม่เอาใหม่ลูกอ่ะ
โอ้ย
อ่ะอีกรอบนึง พ่อพ่อเดินมาทางนี้ นี่ มาเร็วมาเร็ว
เฮ้ย อ่ะ
จะนั่งไปทางไหนทีนี้
เอา
อ่ะมีการยกขาด้วยนะ
เอา
จะนั่งหมดทั้งก้นเหรอ
เอาเออนั่งเออนั่งไปนั่งไปเออนั่งไป
อ่ะช่วยช่วย
อ่ะนั่งไปเออนั่งไปเร็วเออนั่งลงเออนั่งลงนั่งลงเออเออนั่งงี้แหละเออ เออนั่งงี้แหละเออนั่นแหละนั่นแหละนี่แหละก็นั่งนะเออนั่งไปนั่งไป นั่งดีนั่งดีเออนั่งดี อ่ะนั่งลงโยเออนั่งลงนั่งลงดิ อ่ะนั่งลงดินั่งลงดิเออนั่นแหละอืมเออนั่นแหละนั่งลง นั่งลงไป โอ้ย ไม่ใช่อย่างนั้น
เอาอย่างนั้นก็ได้เอาไว้ใส่หัว
เอา
<laughs> ตึงไปทางนู้นลูกตึงไปทางนู้น
เอานอนมา เอานั่งไปเอานั่งไป นั่งไป
<laughs> ตึงไป
นั่งไปเออแหละ เออนั่งไปนั่งไป
เอ อ โอเค
เอาเออนั่นแหละ
อามตึง
นั่งมาตรงนี้ตรงนี้นั่งมานี่
อ่ะตึงไปทางนู้นลูกตึงไปทางนู้นเออเก
มาตรงนี้มานี่เอาไป เอามา เออ่นั่นแหละเออนั่นแหละ
ง เออ โอ้ย
โอ้ย โอ้ย ราคาไม่ได้แน่เลย
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะแม่แม่
เออ
ตอนนี้ได้ครึ่งหนึ่ง
นอนนะ โอ้
เปใหม่จู
โอ้
โอ้ยได้แค่นี้ก็เอาเอาไปครึ่งท่อน ได้ขา
ได้แต่ขา โอ้สองขา
ได้สองขา
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย เอานี่
อ่ากางใช้หัวเดี๋ยวรอแป๊บนึงลูกเดี๋ยวพ่อช่วย เดี๋ยวพ่อจ๋าจะช่วยนะคะวันนี้พ่อจ๋าจะไม่แย่งจูหรอก นะคะเปใหม่จากแม่ เอฟ ซี ทางบ้านจากแม่เก๋นะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยพี่จูกัน
เอามาแน่แรง โอ้
เดี๋ยวเรามาช่วยจูกัน อ่ะเดี๋ยวนิดนึงนะลูกนะ ใจเย็นๆนะลูกเดี๋ยวเราค่อยๆนั่ง
เอานี่ เอา
เดี๋ยวก็ได้เองอ่ะยกขา
เอานี่มา
ค่อยๆลูก
ไป
ยกขาค่อยๆเออ
เออเอานั่งไป
เอออย่างนั้น
เอานั่งไปเออ
โอ้ย
เออ แรง
อ่าอ่าอ่าเบาๆลูกเบาๆเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะเฉีย อ่ะนิดนึงนิดนึง โอ้ย แม่แม่ดู ขนาดนั้นเลยนะ เอาเอาเข้าไป ฝันของจูจะเป็นจริงแล้วค่ะแม่แม่อีกนิดนึงเดี๋ยวจูกำลังหาท่านั่งให้มันลงตัว ให้มันได้องศานะคะ
เอา เอา
ทางไหนลูกทางไหน
ทางไหน
พ่อทางไหนเหรอ
เอาทางนี้เลยลูกอ่ะ
อ่ะนั่งลงก่อนหันมานี่ก่อน
เอานั่งไป
หาองศายังไม่ได้ค่ะแม่แม่
เดี๋ยวเติมพลังก่อน
อืม กลาง โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย เอออ่ะนั่งลงนั่งลงดีๆทีนี้นั่งลงดีๆ
เอานั่งลงไป เอานั่งลงไปเอานั่งนั่งลงนั่งลงเอานั่งลงดิ
เออเออ
เอานั่งไปเออ เอานั่งไปเออ
โอเค โอเค
เออ
มันพุงมันปลิ้นออกลูก
โอ้
ทำไมพุงมันปลิ้นออกอย่างนั้น
เป็นไงมันก็ปิ้นออกลายเลยมี เอานั่นเออนั่นเออ
เปมันรัดพุง โอ้ย เดี๋ยวพ่อกางให้ เดี๋ยวเราหันมาทางนี้นะคะแม่แม่
กินขนมไปด้วยนอนไปด้วย
มาดู ขา แค่ขาจูก็เต็มเปลแล้ว ชอบมากค่ะแม่แม่เปลนี้ กว่าจะนั่งได้หน้าเลอะหมด
โอ้ย กว่าจะนั่งได้แต่ละ
กว่าจะนั่งได้ใช่ไหม
กว่าจะนั่งแต่ละวันนะ
ดูขา ดูขาอยู่ในเปลนะ ขา ขากิหรือว่าขาหมูนี่ ขาหมูอยู่ในเปลข้างนึงค่ะแม่แม่แล้วพุงย้วยๆด้วย จูชอบเปลนี้มากเลยพ่อ โอ้ยอย่างนี้แหละเปลแม่ซีส่งมาให้
อยากไป
นะคะแม่แม่เป็นสีขาวนะ แต่ว่าตอนนี้เป็นสีดำ
ไปกี่เป็ดแล้ว
สีดำแล้วอ่ะพอแล้วเดี๋ยวเราขยับนิดนึงลูก มันจะได้องศาน่ารักน่ารัก แม่แม่ เอฟ ซี ที่ส่งมาต้องภูมิใจแน่เลย ชอบมากแบบทนุถนอมอย่างดีค่ะแม่แม่ หน้าก็จะเลอะๆเปื้อนๆหน่อยนะคะ กว่าจะนั่งได้ใช่ไหมจู กว่าจูจะนั่งได้ โอ้ย เอาตึงๆเอาหัวตึงๆใส่บ่ลูก หนูจะเอาหัวตึงๆใส่พ่อ
เอาตึงๆใส่กระใส่ที่ล่ะ
อ่าเอาหัวตึงๆใส่ให้หน่อย เดี๋ยวพ่อจะเอาหัวตึงๆใส่ให้ โอ้ย คนอะไรชอบเปลจังเลย นั่งได้นิดนึงก็เอา ไหนไหนหัวทำยังไงหัวไปทางไหนแล้วหัวนี่ เป
เอานอนแล้ว นอนเลยพลิกพลิกอ่ะพลิก
เดี๋ยวพ่อจะกางให้นะคะ
พลิกนอนนอนดิ เอาเอานอนไปเออเออนั่นแหละนอนพิงไปงั้นแหละ เออพ่อนอนด้วยทีนี้พ่อนอนตรงไหน โอ้ย พ่อนอนด้วยก็ไม่ได้
หาที่ใหม่ก่อน หาที่ใหม่ก่อน
เอาใหม่
หาท่าใหม่ก่อน
เอาใหม่ลูกเอาใหม่
หาท่าใหม่ก่อนนิดนึง อะไรติดตาไม่เอาให้
ทำไมมันยานอย่างนี้ เอา
อืม ทางไหนลูก เออชอบมากเลย เปนี้ทนด้วยนะคะแม่ ทนมือทนเท้าจูมาก เอาเอาจะไปยังไงดีทีนี้ เอา
เอา เดี๋ยวพ่อไปอย่าทำของพ่อละ เดี๋ยวพ่อขอนอนด้วยด้วย
พ่อว่า จูบอกว่าพ่อเปพ่อเอาไปไกลๆเลย
เดี๋ยวพ่อจะขอ
ไม่ช่วยเท่าของจูหรอก
เดี๋ยวพ่อจะนอนนะทีนี้
ไหนนั่งไปทางไหนล่ะ จะนั่งไปทางไหนล่ะ
เดี๋ยวพ่อจะนั่งตรงนี้ด้วยพี่จู
นั่งไปทางไหนลูก